เส้นทางสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของไทยตอนที่5ก้าวไปข้างหน้ากับเจรจาดีครับพี่ผมว่าใกล้เคียงกับพันธ์ที่เอามาให้ดูคราวก่อนเลยถ้ายังไงพี่ลองดูว่าส่วนไหนที่ยังขาดปุ๋ยอยู่นะครับบอกได้เลยแล้วลูกชายพี่เป็นไงบ้างครับเปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับเนี่ยถ้าพี่ต้องการอะไรเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแวะเข้าเมืองจะแวะไปดูให้นะครับ ไงบ้างเสรีสนุกดีครับเดี๋ยวนี้หาข้อมูลอะไรก็ง่ายไปหมดเลยการรวมกันของสิบบ้านเนี่ยเจ๋งมากเลยครับการค้าขายระหว่างกันสะดวกและพัฒนาขึ้นมากเครื่องจักรที่นำเข้ามาก็ไม่มีกำแพงภาษีทำให้ต้นทุนลดลงส่งออกผลไม้แปรรูปได้ในราคาที่ถูกลงลูกค้าก็พอใจมากเลยผมคิดว่าเราน่าจะจ้างแรงงานฝีมือจากต่างประเทศมาสร้างระบบใหม่ให้กับโรงงานผมนะครับเรื่องนี้ จะรจะจาคิดว่าไงบ้างครับดีมากเลยนี่เรียกว่าเซรีได้ใช้ความรู้ใหม่เกือบครบทั้งหมดแล้วนั่นเนี่ยนี่ลองเข้าไปดูเว็บไซต์สิมีข่าวเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์ด้วยนะเซรีรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวเราเนเกอร์แลนด์ตั้งใจกันเต็มที่เพื่อความสุขของชาวอาเซียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเกษตรกรร,กร,รวมถึงลูกหลานของพวกเขา ตอนนี้เด็กๆทุกคนกินดีอยู่ดีเพราะเศรษฐกิจดีทุกอย่างก็ไปได้สวยอืมเหมือนที่เจรจาบอกไว้ในวันแรกที่เราพบกันเลยประเทศไทยเองก็ได้ประโยชน์เยอะนะจากการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของอาเซียนเข้าเป็น AEC นะ่ะใช่ครับพอคนเราได้รับโอกาสและมีฝีมืออยู่แล้วทำให้สินค้าขายได้พอมีเงินทุนต่อย,ยอดธุรกิจแล้วขยายเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แถมยังได้แรงงานฝีมือดีจากต่างประเทศมาช่วยอีกเรียกว่าแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีให้กันอย่างยุติธรรมเลยนะครับเสรีนี่เก่งจังเลยเข้าใจอะไรได้รวดเร็วมากแน่นอนครับเพราะผมมีเจรจาขอช่วยเหลืออยู่ไงเอ๊ะนี่ได้เวลาเราจะไปดูโรงงานใหม่กันแล้วนี่เสรีใช่ครับไปกันเลยดีกว่า นำเข้าเครื่องจักรเหล่านี้น่ะต้องยกให้เป็นความดีของเจรจาเลยนะเฮ้ยไม่หรอกเซรีต้องเรียกว่าเป็นผลงานร่วมกันของเรามากกว่าสวัสดีครับ Hello คุณเซรี How are youHelloMrLimI am fineThank youAnd youI am alright l and i would like to thank you about the goods they came with the high quality i am glad that you're happy with my product sir okay so i will recommend my friend about celery fruit and then they will call you soon thank you so much sir see you soon bye bye goodbye LAO red ผ้ชาวเนโกแลนด์ขอแสดงความยินดีด้วยนะขอคุณมากเลยนะเจรจาเช่นกันเสรีถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จและพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วละเสรีผมจะพัฒนาธุรกิจของผมให้ดีที่สุดและจะแนะนำเพื่อนๆให้ศึกษาเรื่องการค้าระหว่างประเทศเพื่อสร้างโอกาสในการค้า เราจะจดจําคุณไว้ตลอดไปเสรีดีใจด้วยนะในที่สุดคุณก็ทำสำเร็จจริงๆเจรจ่าทูตแห่งการค้าเซรีทำได้ดีมากถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์อีกครั้งขอบคุณท่านผู้อาวุโสประจําเมือง ยังมีผู้ที่มีความฝันที่จะสร้างธุรกิจและใช้ประโยชน์จากการค้าสเสรีที่เป็นธรรมอีกมากมายเจรจาผู้แห่งการค้าสเสรีเจ้าจงเดินทางไปยังจุดหมายใหม่และมอบความรู้ให้กับทุกภาคส่วนยังทั่วถึงเธอทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าจะพบกับเจราจาได้ที่ไหนแล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันบายบาย